안녕하세요นะครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศเกาหลีในวันนี้แล้วก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับตัวละครนะครับผมแล้วก็เป็นตัวละครที่ใครหลายๆคนก็ต่างตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะครับผมลุงก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะการมาถึงของตัวละครประจำเดือนกันยายนที่บอกได้เลยว่าตัวละครทดลองนั้นโหดสุดๆไปเลยนะครับผมและตัวจริงจะโหดเหมือนกับตัวละครทดลองไหมบอกได้เลยว่าเหมือนกันเป๊ะนะครับผมยินดีต้อนรับน้องเดธนะครับผมเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศเกาหลีอย่างเป็นทางการนะครับผมโอ้โหดูคำพูดเปิดสิอลังการงานสร้างมากพอเข้ามาปุ๊บมี2ตัวอลังการกว่าเดิมนะครับผมมีน้องเดธแห่งความหายนะน้องที่เป็นสีฟ้านะครับผมกับน้องเดธแห่งความโกลาหลนะครับผมที่เป็นสีแดง2ตัวนี้นะครับผมความสามารถของตัวละครเหมือนกันเป๊ะแตกต่างกันที่ จี้ Evo เท่านั้นเรามาเริ่มจากน้องเดธแห่งความหายนะกันก่อนนะครับผมน้องเดธแห่งความหายนะนะครับ อู้ อ๋อโมเดลเหมือนกันนะครับผมไม่ต้องตกใจเนาะลุงก็คิดว่าขวานจะใหญ่กว่านี้อ่ะ เอ้ยเห็นรูป teaser เหมือนเป็นขวานแต่ทำไมกลายเป็นดาบ อ่ะก็ไม่เป็นไรก็แล้วกันนะครับผมโดยความสามารถแรกของน้องก็คือเมื่อน้องทำการทอยลูกเต๋านะครับผมมีโอกาส 90% เนาะที่จะ create บล็อกเปลวเพลิงนะครับผมในระยะที่น้องทอยได้แล้วก็บล็อกเปลวเพลิงนี้นะครับผมสามารถสร้างได้สูงสุด 13 บล็อกใน1 map นะครับผมถ้าเกิดว่าสร้างบล็อกที่ 14 15 เนาะบล็อกที่ 1 บล็อกที่ 2 จะหายไปก่อนตามลำดับนะครับผมถ้าเกิดว่าเราหรือว่าศัตรูนะครับผมมาตกบนพื้นที่บล็อกเปลวเพลิงนี้นะครับผมก็จะสามารถขโมย marble ของศัตรูนะครับผมเป็นจำนวนเงินเท่ากับค่าผ่านทางเมืองที่แพงที่สุดคูณด้วย2นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเมืองของเราหรือว่าเมืองของศัตรูเนาะขอแค่แพงที่สุดก็ถูกนำมาคำนวณแล้วนะครับโอเคแต่มีข้อแม้นิดหน่อยนะครับผมตรงที่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนตกบล็อกเปลวเพลิงแล้วอยากจะขโมย marble เนาะศัตรูนะครับผมต้องยืนอยู่บนบล็อกเปลวเพลิงด้วยอันนี้ถึงจะขโมยแต่ถ้าศัตรูไม่ได้ยืนอยู่บนบล็อกเปลวเพลิงก็จะไม่ขโมยไง คิดมากอะไรแล้ว โอเคอันนี้ควรระวังไว้ด้วยระวังไว้เป็นอย่างดีนะครับผมเพราะว่าลุงก็เคยโดนมาแล้วเนาะแบบว่าเฮ้ยทำไมไม่ขโมยเงินเพราะอะไรเพราะอะไรอ๋อเพราะว่าศัตรูไม่ได้ยืนอยู่บนบล็อกเปลวเพลิงนะครับโอเค อ่ะอีกหนึ่งอย่างนะครับผมของบล็อกเปลวเพลิงก็คือสามารถทำลายสิ่งติดตั้งได้นะครับผมถ้าเกิดว่า create บล็อกเปลวเพลิงนี้ขึ้นมาเนาะจบความสามารถ 1.1 นะครับผมความสามารถ 1.2 ก็เป็นความสามารถในการป้องกันนะครับผมการขโมยเงิน 60% นะครับ ดูสิแค่ความสามารถแรกรวมตัวอะไรไปแล้วบ้างนะครับผมมีแต่ตัวเด็ดๆทั้งนั้นเลยความสามารถต่อไปนะครับผมก็จะเป็นการทอยลูกเต๋านะครับผมมีโอกาส 55% เนาะทำการสร้างซูเปอร์โล่นะครับผมหรือว่าโล่ทองนะครับผมสามารถสร้างได้สูงสุด2ขั้นนะครับผมแล้วก็บวก 10% เมื่อไม่แสดงผลเนาะแล้วมีความสามารถในการเลือกต้นทอยลูกเต๋านะครับผม 90% เลือกทอยหน้าหลังเนาะแล้วก็เมื่อเรานะครับผมเดินผ่านตัวของศัตรูนะครับผมมีโอกาส 60% ที่จะติด debuff ตีนแมวนะครับผมเป็น debuff ของคีมุนนั่นเองเหมือนกับคีมุนทุกอย่างเลยนะครับผมเมื่อเราติดปุ๊บนะครับผมเราก็สามารถไปลงเมืองของใครก็ได้นะครับผมแล้วก็ขโมย marble ของศัตรูตามค่าผ่านทางของเมืองนั้นคูณด้วย3ใช่ไหม น่าจะอย่างนั้นนะครับผมเป็นไง2ความสามารถรวมตัวอะไรไปแล้วบ้างนะครับผมให้เราทายกันเนาะส่วนความสามารถของ จี้ Evo นะครับผมของเวอร์ชันหายนะเนาะก็คือมีโอกาส 60% นะครับผมที่จะป้องกันการโจมตีหรือว่าดักจับนะครับผม ฟังไม่ผิดครับผมมีโอกาส 60% นะครับผมที่จะป้องกันการโจมตีหรือว่าดักจับ จากปกติแล้วป้องกัน 65% ของหมวกใช่ไหมแต่จะป้องกัน2ครั้งอันนี้ป้องกัน forever นะครับผมโอ้โห นี่แหละที่มาของเวอร์ชั่นหายนะนะครับผมส่วนเวอร์ชั่นโกลาหลนะครับผมก็จะเป็นการเมื่อเริ่มต้น turn ของฉันนะครับผมมีโอกาส 70% เนาะที่จะ warp ไปยังพื้นที่ใดก็ได้พร้อมกับก่อสร้าง landmark ทันทีนะครับผมเป็นไง โกลาหลไหมล่ะ โกลาหลไปเลยนะครับผมเลือกกันก็แล้วกันเนาะว่าเราอ่ะชอบแบบไหนระหว่างน้องเดทเวอร์ชั่น หายนะหรือว่าโกลาหลนะครับผมส่วนชุดของน้องนั้นก็ดูกันในนี้ไปเลยนะครับผมเพราะว่าไหนๆก็เข้ามาแล้วเนาะชุดของน้องนะครับผมก็จะมีอยู่2แบบในแต่ละชุดดังนั้นชุดของน้องมีทั้งหมด4แบบนะครับผมอันนี้เป็นดั้งเดิม original แต่มี costume นะกับอันนี้นะครับผมเปลี่ยน costume ใหม่กลายเป็นสาวสวยยิงธนูปิ้ว หายไปเลยนะครับผมน้องเดทแล้วก็ข้อควรระวังนะครับผมแต่ละ costume มันเป็นของแต่ละเวอร์ชันเนาะอย่าแลกผิดนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นของ อะไรหายนะนะครับผมสีฟ้าหายนะความสามารถที่เพิ่มขึ้นมานะครับผมนอกจากการป้องกัน 60% แล้วก็คือเมื่อทำการทอยลูกเต๋าผ่านตัวศัตรูนะครับผมมีโอกาส 60% เนาะที่จะติด debuff ห้ามย้ายห้ามเคลื่อนย้ายให้กับศัตรูนะครับผมก็เป็น debuff โซ่นั่นแหละโซ่ห้ามเคลื่อนย้ายนะครับผมแต่มันไม่เหมือนกับของฮารายองฮารายองนั่นห้าม warp เฉยๆอันเนี้ยห้ามเคลื่อนย้ายก็คือฮิลดาหลังจากก่อสร้างอ่ะน้องจะมีแบบ warp ไปข้างหน้าข้างหลัง5ช่องใช่ไหม ฮิลดาจะใช้ความสามารถนี้ไม่ได้ถ้าเกิดติดความสามารถนี้อยู่นะครับผมติด debuff นี้อยู่เนาะอันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบ โหดโหดมากมาล้างทุก meta จริงๆนะครับผมโอเคอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะเหมือนเดิม สีแดงก็ฟันเป็นสีฟ้าเหมือนเดิม ถ้าอยู่ในเกมก็แยกยากหน่อยนะครับผมส่วนวิธีการหาน้องนะครับผมเราสามารถหาน้องได้แบบยากๆหรือเปล่านะจากการที่เราจะต้องสะสมนะครับผมดาบของน้องนะครับ S บวกให้ครบ5ใบนะครับผมถ้าเกิดว่าชอบเวอร์ชั่นไหนเลือกเวอร์ชั่นนั้นโอเคนะ โอเค ส่วนดาบนะครับผมเราสามารถหาได้จากการสะสมเนาะเนี่ยอัญมณีนะครับผมมาอัพดาบ S ให้เต็มดาบ S นี้นะครับผมเราสามารถซื้อได้ฟรีๆจากร้านค้าลูกอมดาวนะครับผม1ครั้งเนาะครั้งต่อไปที่เราทำหายนะครับผมก็ซื้อเลย300ถ้าเกิดว่าทำหายอีกนะครับผม เราก็ไม่มีให้แล้วนะครับผมดังนั้นกรุณาอย่าทำหายเด็ดขาดนะครับผมทุกๆการอัพเต็มนะครับผมเราก็จะได้รับการ S บวกมา1ใบพร้อมกับการ S มาเริ่มต้นใหม่อีก1ใบนะครับผมในเลเวล1เนาะไม่ใช่เลเวล10นะครับผมอันนี้ใจดีนะครับผมครั้งแรกมาให้เลเวล10นะครับผมครั้งต่อไปให้เลเวล1เรื่อยๆโอเค โอเคแล้วต่อจากนี้นะครับผมก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะใช้เงินเยอะเนาะอะไรก็ตามที่ใช้เงินเยอะไม่ใช่เงินสิใช้เพชรเยอะนะครับผมก็ควรใส่ใจกับมันหน่อยถ้าเกิดว่าเราแลก costume ผิดเวอร์ชั่น ก็คือปลิวไปเลยนะครับผมเราก็จะไม่ได้ใช้ costume นั้นหรือว่าเราจะหาตัวอีกตัวหนึ่งมาใส่ costume ที่เราหา ก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับผมข้างบนสีฟ้าหายนะข้างล่างสีแดงกลหนนะครับผมเนาะ อ่ะดูสีเอาถ้าเกิดว่าเราเลือกสีไหนนะครับผมสีฟ้าสีแดงแล้วก็มาเลือกนะครับผมสีฟ้าสีแดงเนาะห้ามสับสนกันเป็นอันขาดนะครับ แต่ลุงไม่เข้าใจคำว่า or เนี่ย หรือเขาจะให้เลือกใช่ไหม นะเขาน่าจะให้เลือกเนาะเขาน่าจะไม่ให้สุ่มเนาะบางคนก็อยากได้ costume เดิมบางคนก็อยากได้แบบเปลี่ยนรูปลักษณ์ไปเลยนะครับผมอะไรประมาณนี้เนาะโอเคก็น้องก็มีประมาณนี้แหละอันนี้นะครับผมจะเป็นการเล่นนะครับผมแล้วก็ให้ได้ของมาเนาะก็ไม่ได้เกี่ยวกับน้องยังไงหรอกแต่ก็ของฟรีนะครับผมก็อย่าลืมเล่นเกมกันเยอะๆก็แล้วกัน โอเคนะโอเค สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับตัวลุงเองก่อนก็แล้วกันถ้าเกิดว่าลุงปิดแล้วนะครับผมก็จะเป็นกำลังใจให้กับคนอื่นๆนะครับผมในการปิดน้องที่ น่าจะปิด ง่ายนะก็ความ วิธีการหาก็ไม่ได้แตกต่างอะไรนะครับผมจาก โห ถ้าใครจะทำก็มีอยู่2เวอร์ชั่นด้วยอ่ะทำไมโหดอ่ะ ทำไมโหดจังอ๋อเรามาพูดถึง2เวอร์ชันนี้กันหน่อยไหม ก็ จะว่าไงดีล่ะ อุ้ยสวยเนาะเป็นผู้สาวไซเบอร์นะครับผมอ๋อพูดถึง2เวอร์ชันนี้2เวอร์ชันนี้นะครับผมถ้าเกิดให้ลุงเลือกนะแบบว่ามีเพชรอยู่น้อยนิดแล้วจะให้เลือกว่าควรปิดเวอร์ชันไหนลุงขอเลือกเวอร์ชันหายนะดีกว่านะครับผมเพราะว่าเวอร์ชันหายนะมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากตัวละครทดลองมากนักนะครับผมตัวละครทดลองลุงก็ว่าโหดแล้วเนาะไม่มีความสามารถในการก่อสร้างแลนด์มาร์คก็ โหดแล้วอ๋อใช่ สิ่งที่ขาดไปก็คือ ลุงจะมีปัญหาถ้าเกิดว่าเขาก็คือศัตรูนะครับผมไปอยู่ที่แถวที่3อ่ะลุงจะทอยผ่านตัวเขาไม่ได้ ลุงต้องทอย2รอบก็เสียการทอยไปแล้ว2รอบอย่างเงี้ย รู้ละอันนี้มาแก้ปัญหานะครับผมถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่ไกลเราเกินไปเนาะเราก็ไปวาร์ปไปหลังศัตรูนะครับผมแล้วก็ทำการทอยผ่านแต่เราจะเสียการป้องกันแบบ โบมไปเลยอะ จี้ที่มีความสามารถวาร์ปในการเริ่ม turn ของเราก็ยังไม่มีอ่ะ เอ้ย ลุงว่ากลหนเนี่ยโหด แต่หายนะก็ป้องกันแบบโบมอ่ะ สองรักฉันรับไม่ไหวแต่ไม่เป็นไรนะครับผมลุงมี2 ID เนาะ ดังนั้นนะครับผมก็จะเจอทั้งหมด2เวอร์ชันนั่นแหละแต่ costume อ่ะ จะทำทั้ง2เลยเหรอ เอ้ย เดี๋ยวให้ลุงไปคิดเองดีกว่านะครับผมทุกคนก็พยายามเข้านะครับผมกับบัตเตเน่ไปละสวัสดีครับไม่ใช่สิอายองฮาเซโยครับขอให้ทุกคนปิดกันแบบไม่ต้องเสียเยอะนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องเติมตังค์ด้วยเนาะยังไงซะมันก็ปิดเพราะว่าอีเวนต์นี้อยู่ยาวๆนะครับผมไปถึงวันศุกร์เหรอ สั้นไปปะ อีเวนต์นี้อยู่ยาวๆนะครับผมจนถึงวัน ที่14ก็คือโอ้โหอาทิตย์หน้า โอ้ย เดี๋ยวถามจริง9เดือน14เอ้ย9เดือน14อะไร14เดือน9คุณพระ นานปุยมุย ก็คืออะไรสิงหากันยา14กันยาวันว่าเลนไทน์ไม่ใช่ วันพุธ ไม่ใช่วันพุธหน้าวันพุธหน้าหน้าไปอีกอ่ะโอ้โหปิดแน่นอนนะครับผมทุกคน ไม่ต้อง day one ก็ได้เนาะนานๆแล้วก็ปิดก็ได้นะครับผมเจอกันแน่ ปิด ID ละ2ตัวยังไหวเลยหยอกหยอกหยอกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนละบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ